สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้อยู่กับเค้กแล้วก็คลิป Situationship อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ วันนี้เค้กจะอ่านไพ่เหมือนเดิมเนาะว่าแบบอาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่แบบไพ่อยากบอกเค้กก็อ่านไปตามไพ่อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ เรื่องราวของใครก็ไม่รู้นะคะ ในอดีตปัจจุบันนี้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ คราวนี้วันนี้เค้กจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ The Essential Tarot นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ อืม ด้านหน้าก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะคะ ก็สวยดี เค้กชอบลาย อะไรของเขา อีกอย่างหนึ่งคืออยากขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเลยอย่างเงี้ย เออ คือเค้กชอบมาก คือคอมเมนต์อะเค้กอ่านทุกอันเลยนะ แต่ว่าคือไม่ได้ตอบเพราะว่ามันมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่าก็คือคืออ่านทุกอันแล้วก็ <laughs> บางอันก็ขำ บางอันก็แบบ เออ ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็ ก็ ก็ดี บางคนก็ เอ้ย เรื่องราวคล้ายๆกันกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีอาจจะไม่ได้แบบเข้าไปคอมเมนต์หรือไปแชร์อะไรเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือขอบ ขอบคุณมากจริงๆที่ ที่เข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเราได้รู้จักกันผ่านทางสื่อโซเชียลแบบนี้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเค้กขอสับไพ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตัดออก อุ้ย เดี๋ยวตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็เดี๋ยวอ่านเลย เฮ้ย หรือว่าอ่านเลยวะ เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดออกมาแบบนี้เลยอะ ดูดิ แต่มันอันนี้มันเยอะไปนะ สับหน่อยแล้วกัน เอาใหม่ เอาใหม่ สับหน่อย สับหน่อย แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึงนะคะ อ่ะ ปึ้ง เราจะอ่านครึ่งนึงนี้นะคะ ไปเลย เริ่ม ตัวเขานะคะ รู้สึกว่าปัญหาที่ผ่านมา มันเยอะเกินไป เยอะจนเขารู้สึกว่า เขาแก้ไม่ไหวแล้ว เขาอดทนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาไปกับคุณไม่ไหวแล้ว ส่วนตัวคุณก็รู้สึกว่า ถ้าอยากไปนะก็ไปเลย ไม่อยากอยู่ด้วยกันก็ไปเลย อยากเลิก อยากมีปัญหา ก็เชิญ อันนี้คือความรู้สึกคุณเนาะ ตัวเขาเนี่ย คิดว่าถ้าเลิกกันรอบเนี้ย มันคงจะไม่มีโอกาสได้กลับมารีเทิร์น หรือว่ากลับมาคืนดีกันอีกแล้วในอนาคต ความรู้สึกที่มันเสียไปในขณะที่ ทะเลาะกันมาหลายๆครั้งอะค่ะ มันบั่นทอน บั่นทอน จนเขารู้สึกว่ามันไม่น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว และตัวคุณก็คิดว่า อะไรๆที่เคยวาดฝันไว้อะ กับคนคนเนี้ย คุณไม่ได้อยากจะทำมันต่อแล้ว คุณอยากจะเดินไปข้างหน้าในแบบของคุณเอง คุณอยู่ในสถานะที่เป็นคนที่มีทุกอย่างครบ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ว่าคุณสวย คุณดูดี คุณหล่อ คุณมีหน้าที่การงานที่ดี มี สถานะที่มั่นคง มีจิตใจที่มั่นคง และรู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรบ้างในชีวิต คือ energy ของคนที่เป็น The Empress เนี่ย คือ คือคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะนะคะในชีวิต ก็คือมีทั้งแบบความรักตัวเอง ความมั่นใจ ความมีน้ำใจต่อผู้อื่น การเสียสละ การให้ การรับ มีความพอดีในตัวเอง และเป็นแบบเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะอยู่ด้วย ใครๆก็ชอบ ใครๆก็อาจจะต่อคิวเข้ามาจีบคุณอะไรประมาณนี้ ในขณะที่ตัวเขามองว่าถ้ามันทะเลาะกันขนาดนี้เนี่ย ความรักมันก็คงหมดไปและไม่เหลือแล้ว ไม่ใช่แค่เขาที่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากรักคุณ แต่ตัวคุณเองอ่ะ เขาคิดว่าตัวคุณน่ะ ก็คงไม่ได้รักเขาแล้วเหมือนกัน เพราะคุณดูไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเลย ในขณะที่เขาก็เดินออกมา ความคิดถึงมันยังอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าในเมื่อตัวเขาคิดว่าคุณไม่รัก ไม่รักเขาอีกแล้ว แล้วคุณดูมีความสุข แฮปปี้ อยู่ใน power ของคุณ อยู่ในจุดที่คุณควรอยู่ มีเพื่อนฝูงที่ดี มีครอบครัวที่ดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาก็รู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นมันคงไม่มีการ reunion จริงๆ ไม่มีการกลับมาคืนดีอีกแล้ว เขาคงต้องหันหน้าไปโฟกัสกับการทำงาน แล้วก็หาเงิน แล้วก็อยู่กับตัวเองต่อไป เพราะว่าวันหนึ่งที่เคยมีคุณมา มันก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เคยคบหากัน แต่พอมันไม่มีกันแล้วอะ มันก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับความจริงอะค่ะ แล้วใน ในภาพที่เขาเห็นน่ะ เขาเห็นว่าคุณมีความสุขดี เขาเห็นว่าคุณแบบ อยู่ในพลังงานของสาวโสดที่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอะ ตัวคุณมีความสุขกับตัวเองก็จริง แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรักใครใหม่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เรื่องราวเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้น เรื่องการเลิกลากันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยังทำให้คุณเจ็บอยู่ เจ็บอยู่มาก แต่ไม่พูด เขาเรียกอะไร hurt in private อะค่ะ อืม shy in public hurt in private ก็คือเจ็บร้องไห้อยู่ในที่ของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว เวลาออกไปอยู่สู่ สู่ที่สาธารณะ ไปเจอเพื่อนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะปกติ เออ ไม่จำเป็นจะต้องแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครเห็น ถ้ามีคนเข้ามาจีบมายื่นความรักให้กับคุณ คุณก็จะไม่รับ ไม่รับมาเป็นคนรัก เพราะว่าตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะเอาใครเข้ามาแทนที่เขาคนนั้น คราวนี้เนี่ย ตัวเขาคิดนะคะว่าในอนาคตถ้าเขาทำงานมีเงินมีฐานะที่มั่นคงแล้วอ่ะ วันหนึ่งเขาจะได้เจอความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวคุณยังไม่อยากจะมีคนรักเป็นตัวเป็นตน แต่ถ้ามันมีคนผ่านเข้ามาคุยเข้ามาทักทาย ถ้าเขาเป็นคนดีคุณก็ไม่ได้ปิดโอกาส คุณก็พร้อมที่จะคุยแชทเป็นเพื่อนกันไปก่อน ไปทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็โอเคในจุดนั้น แต่คุณจะยังไม่มีการแบบมีสถานะใดๆกับใครณตอนนี้ เพราะว่าคุณ เพิ่งเจ็บ เพิ่งอกหักมา เพิ่งเลิกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขานะคะ ในอนาคตถ้าเขาจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นแฟนหรือเป็นคนรักของเขาเนี่ย เขาคิดเลยว่ามันจะต้องไม่เหมือนเดิม ความรักครั้งเก่าเคยพังเพราะอะไร ปัญหาเก่าๆจะต้องไม่อยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เขาจะมี ส่วนตัวคุณเองนะคะ มีคนเข้ามามากมายเยอะแยะไปหมดเลย แต่คุณกลับ รู้สึกว่ามันไม่มีใครใช่สักคน ไม่มีใครตอบโจทย์ คุณก็เลยอยู่ใน energy ของคนโสดที่ ที่ก็มีความสุขไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิด ไม่ได้รีบอะไร ในหลายๆครั้งนะคะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาคิดถึงคุณนะ คล้ายๆเวลาที่จิตว่างก็จะคิดถึงว่าแบบ เอ้ย เราเคยทำอันนี้ด้วยกันนี่นาตอนช่วงสองทุ่มเราเคย สั่งโจ๊กมากินด้วยกันตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย หรือ เวลาที่เขาแบบนั่งทำงานอยู่เม่อๆ เขาก็จะคิดว่า เอ๊ะ ตอนเที่ยงๆแบบเนี้ย ปกติจะต้องส่งข้อความหาคุณว่ากินข้าวหรือยัง อะไรเงี้ย คือมันไม่มีเรื่องแบบนั้นในชีวิตเขาแล้วอะไรเงี้ย เขาก็แบบมีคิดถึงบ้าง แต่ยัง ยังไม่ ไม่คิดที่จะแบบกลับมาติดต่อหรือว่าแบบมาขอคืนดีอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยก็มองว่าถ้าคุณสดสดสวยๆดูแลตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ย วันหนึ่งคุณจะต้องได้เจอใครสักคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากสละโสด อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง อยากมีความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ตัวเขานะคะ รู้ตัวเองเลยว่าถ้าเขายังคิดถึงคุณอยู่แบบนี้เนี่ย เขาคงมีคนอื่นไม่ได้ เขาก็เลยใช้เวลาทั้งหมดอะทุ่มไปกับงานกับเงิน อยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตกับเพื่อน คือแบบอาจจะไปเตะบอล ทำนั่นทำนี่ดูหนัง เล่นเกม ฟังเพลงอะไรของเขาที่เป็นงานอดิเรกของเขาอะนะคะ แทนที่จะไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น หรือว่าเพศตรงข้ามอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ทำ เพราะเขารู้ว่า ถ้าทำแบบนั้นน่ะ คนที่ คนที่เข้ามา อาจจะเจ็บ อาจจะต้องเสียใจเพราะเขา เขาก็เลยไม่ทำ เพราะว่าเขารู้ว่าเขายังไม่ลืมคุณนะคะ ความรักมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ความทรงจำและความคิดถึงมันยังอยู่ มันยังไม่หายไปไหนอะนะคะ ส่วนตัวคุณเองถ้าใครเข้ามาแล้วพยายามจะจีบหรือมาเร่งรัดอะไรคุณอย่างที่เค้กบอกว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้ใคร เพราะมันยังไม่ใช่ยังไม่คลิกสักทีอะ อ่า ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาเรื่องเยอะเรื่องมากในชีวิตคุณอะ คุณก็จะตัดเลย แบบ ถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็แบบชัดเจนไปเลยว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะถ้าเป็นเพื่อนไม่ได้ก็ ก็ก็ก็ขอไม่คุยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออ ใครที่มาตามตื้อคุณนะคุณจะตัดทิ้งเลยอืมอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วไม่แคร์ด้วยตัดทิ้งแบบไม่แคร์ ตัวเขาพยายามที่จะมองหาคนอื่นๆมากมาย เพื่อที่จะแบบเข้ามาลองคบเข้ามาลองคุยพยายามมองหา แต่พอมองหาปุ๊บอ่ะมีคนนึงน่าสนใจ แต่พอมองแล้วมันมันคิดถึงคุณอ่ะเขาก็จะผลักออกผลักคนเหล่านั้นออก ไม่ยอมไม่ยอมให้เข้ามาอยู่ในในในส่วนใดๆของชีวิตเขาที่มันเป็นชีวิตแบบ personal life ชีวิตส่วนตัวค่ะเออเขาจะผลักออกนะคะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาจะรู้นะว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีลูกมีหลานมีเงินมีสถานะมีมีความสุขแบบที่มีมีกันแบบอยู่หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอะไรอย่างเงี้ย เขารู้นะว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันคุณเองก็เหมือนกันคุณรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณยังไม่เจอคนที่ใช่คราวนี้เนี่ยคุณก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อมันชีวิตมัน มันมันจะต้องแบบใช้ชีวิตคนเดียวไปก่อนทำนั่นทำนี่ไปก่อนเพราะว่าตัวคุณก็ยังไม่เจอใครที่คลิกสักทีคุณก็เลยเลือกที่จะแบบเดินทางท่องเที่ยวบ้าง เปลี่ยนงานจากงานเดิมไปทำงานใหม่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนการแต่งตัว วันหนึ่งคุณคุณเคยคบกับผู้ชายผิวขาวคุณอาจจะหันมามองผู้ชายผิวเข้มหน้าคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพยายามที่จะลองทำอะไรใหม่ๆลองทำอะไรที่มัน มันแบบแปลกใหม่ให้ตัวเองได้รู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้ก็มีแบบนั้นก็มีลองเปิดใจให้ใครใหม่ๆที่ไม่ใช่ไม่ใช่สเปคเดิมๆของคุณเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วดูว่า เออเราจะไปด้วยกันได้ไหมนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ กลับมาที่มุมของเขาเนาะตัวเขาเนี่ย ในในขณะที่คุณก็พยายามเปิดใจท่องเที่ยวทำอะไรที่คุณไม่เคยทำนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากมาย เขาเนี่ย เนื่องจากว่าไม่เคยลืม ไม่เคยหยุดคิดถึงเลย แล้วก็มามาตอนเนี้ยเขาเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจแล้วว่า เขายังรักคุณไหม ในเมื่อตอนแรกเขามั่นใจมากเลยนะว่าเขาไม่รักแล้วแต่ยังคิดถึงเป็นแค่ความทรงจำ แต่พอลองลองลองอยากชอบคนอื่นมันกลับไม่ work เออพอไปชอบไปคุยก็ไม่ work ก็หันกลับมาทำงานอีกพอทำงานไปได้สักพักมีความคิดขึ้นมาอีกว่าอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานแล้วอายุก็ไม่ได้แบบไม่น้อยแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วตัวเขาก็แบบมีเงินมีอะไรของเขา พร้อมอ่ะพร้อมอย่างงี้ดีกว่า พอพร้อมปุ๊บก็ยังไม่มีคนที่เข้ามาแทนที่คุณได้ ก็แอบไปส่อง อาจจะถ้าบล็อกกันก็จะ unblock ค่ะเพื่อไปส่องว่าตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงคุณมีความสุขดีไหมมีแฟนใหม่หรือยัง อืมอะไรอย่างนี้แล้วภาพที่เขาเห็นคุณก็คือ คนที่มีความสุขกับตัวเองมาก สวยขึ้นกว่าเดิม น่ารัก แล้วก็มันทำให้เขารู้ว่า จริงๆแล้วความ ความรักที่เขาเคยมีให้คุณน่ะ มันไม่เคยหายไปไหน มันยังอยู่ตรงนั้น และยิ่งเขาเห็น เห็นรูปของคุณนะคะ ที่เป็นรูปตอนที่คุณไปเที่ยวอ่ะ อาจจะไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอะค่ะ หรือเป็นภาพที่คุณแบบกำลังดื่ม ดื่มน้ำผลไม้หรืออะไร หรือ หรือ อ่ะ เหล้าก็ได้ วิสกี้ หรืออะไรสักอย่างอะ ที่เป็นแบบถือแก้วดื่มแล้วก็แบบมองแก้วก็คล้ายๆ ถ่าย ถ่ายรูปตอนเผลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาเห็นรูปนั้นแล้วเขารู้สึกว่า ทำไมไม่ใช่เขาที่นั่งอยู่ตรงนั้นกับคุณ เออ ทำ ทำไมไม่ใช่เขาที่เป็นคนนั่งถ่ายรูปนั้นให้คุณ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็มามองว่าจริงๆแผนชีวิตเขาเนี่ย ที่เขาวางแผนไว้เนี่ย มันมีคุณอยู่ในนั้นหมดเลยนะ แล้วทุกวันเนี้ย คล้ายๆกับว่าถ้าแผนของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาทำมันมาเอง หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ แต่มันยังขาดอีก สามสิบ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ซึ่งมันต้องมีใครสักคนมาทำด้วย มาร่วมมือกัน มาแบบทำไปด้วยกัน สร้างไปด้วยกัน เขารู้สึกว่า มันต้องเป็นคุณที่มาอยู่ตรงนี้กับเขา และเขาควรจะนั่งอยู่ตรงนั้นกับคุณในวันที่คุณแบบมีความสุขกับการดื่ม หรือว่านั่งอยู่ที่ชายทะเล หรือว่าแบบเป็นภาพที่เป็นอยู่ที่แถวแถวน้ำอะค่ะ อยู่ติดกับน้ำ มีเครื่องดื่มที่ที่เป็นแบบสีส้มๆ เหลืองๆ แดงๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวคุณน่ะ พยายามมองหาคนนั้นคนนี้มากมาย พยายามเปลี่ยนสเปคอย่างที่เค้กบอกเนาะ เออ คุณก็แบบค้นหาค้นหาคนไปเรื่อยๆ บางคนเข้ามาก็มีทั้งจริงใจก็มี ไม่จริงใจก็มี เข้ามาหวังเรื่อง เรื่องอย่างว่าแค่ชั่วข้ามคืนก็มี หรือเข้ามาแบบหวังให้ support เรื่องเงินทอง การช่วยเหลือเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเยอะแยะไปหมด แต่คุณแบบไม่เจอคนจริงใจเลย จนคุณรู้สึกว่านี่ฉันต้องเกาะคานไปจนแก่จริงๆหรออะไรเงี้ย คือฉันจะไม่ ฉันจะไม่มีสามงสามีไม่มีลูกจริงๆหรออะไรเงี้ย ทั้งที่แบบมันคือสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คิดถึงเขาเลยนะ ไม่ได้คิดถึงคนเก่าเลยนะ อืม ในขณะที่คน ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย เขาชั่งน้ำหนักแล้วนะ ตั้งแต่วันที่เขาเห็นรูปคุณหรือว่าได้ยินเรื่องราวของคุณจากเพื่อนจากใครก็ตามที่มัน มันทำให้เขารู้สึก รู้สึกว่า เออ เขา เขาควรจะอยู่ตรงนั้นกับคุณอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาคิดแล้วว่า เอาไงดีวะ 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 เอาไงดีอะ ติดต่อไปดีไหม แล้วถ้าติดต่อไปแล้ว เขาจะพูดยังไงวะ แล้วถ้าทักไปหาเขาจะยังเกลียดเราไหม ในวันที่เราแบบทะเลาะกันเลิกกันไป ลืมเรื่องเก่าๆไปหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า คือคิดมากแล้วก็ไม่กล้าว่าจะทักไปหาดีไหม เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าคุณมีคนอื่นหรือยัง แค่เห็นว่าคุณแบบยิ้มมีความสุขอะ เขาก็ยิ้มตามอะ มันเป็นภาพ อย่างที่เค้กบอกภาพนั้นน่ะที่คุณถ่ายอยู่ที่ทะเลหรือน้ำตกหรือที่เกี่ยวกับน้ำอะค่ะ เขาเห็นแล้วเขายิ้ม เขาเห็นคุณยิ้มแล้วเขายิ้มแล้วเขาแบบ มันเป็นความคิดถึงที่ มันคงซ่อนอยู่ในใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอะพยายามที่จะรวบรวมความกล้านะ แล้วก็กลับมาคุยกับคุณ เขารวบรวมความกล้าที่จะกลับเข้ามาคุยกับคุณ แต่มาแบบที่ คิดวางแผนไว้หมดว่า ถ้ามาคุยอะ ถ้าทักแบบนี้ คุณจะตอบว่ายังไง แล้วถ้าคุณตอบแบบนี้ เขา เขาจะทำยังไง แล้วถ้า ถ้าแบบเข้ามาคุยแล้วคุณ ปฏิเสธล่ะ แล้วคุณไม่อยากกลับมาเป็นแฟนล่ะ เขาจะต้องง้อคุณไปอีกนานเท่าไหร่ หรือว่า แล้วถ้าตอนนี้คุณมีคนคุยๆที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วล่ะ เขาจะไปเป็นอันดับที่เท่าไหร่ใน ในชีวิตคุณอะไรประมาณเนี้ย คือเขาคิดมากมากๆนะคะ แต่เขาจะ เขา เขาจะ จะกลับมาติดต่อแน่นอน เพราะว่า มันไม่มีใครที่ ที่เขาอยากให้อยู่ในชีวิตเท่าคุณอีกแล้ว อืม ส่วนตัวคุณน่ะ ด้วยความที่มัน พยายามมองหาคนมากมายที่จริงใจเข้ามาเนาะ แต่มันไม่มีใช่ไหม แล้วคุณก็ไม่ได้นึกถึงคนเก่าด้วย เพราะตอนเลิกกันไปอ่ะ มันเหมือนกับเลิกขาด เลิก เลิกจริงจังมาก คงจะไม่ได้เจอกันอีกอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลย คล้ายๆคนที่ ไม่ได้หวังในเรื่องของความรักอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะคิดว่าน่าจะขึ้นคานไปนอนบ้านบางแคอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็เลยอยู่ใน energy นี้ อันนี้คือการ์ดใบสุดท้ายนะคะ ไพ่หมดแล้ว The Energy The Fool คือแบบ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หวังว่าต้องเจอใครที่มันใช่จริงๆ หรือนั่นหรือนี่ เพราะคุณแบบคล้ายๆคนหมดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย และในขณะที่คุณไม่ได้มองเรื่องความรักเลย ไม่ได้มองหาเลยเนี่ย เขากลับเข้ามานะคะ คือไพ่มันจริงๆมันหันทางนี้ เขากลับเข้ามานะคะ เขาจะกลับเข้ามาพูดคุยอย่างจริงจังจริงใจ มาพร้อมกับ คือเค้กมองว่าเนี่ยมันคือช่อมะกอก คือตามภาษาฝรั่งคือเค้กไม่รู้หรอกว่าเอาจริงๆความหมายมันอะไรยังไง แต่เค้กมองว่าอันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีแล้วคือมันคือความ เค้กมองว่าเขากลับมาครั้งเนี้ยค่อนข้างจริงใจ และมาพร้อมกับพลังนักสู้ที่จะแบบ เฮ้ยเราเราจะไม่หนีปัญหาอีกแล้วนะ เราจะสู้ทุกอย่างไปด้วยกัน แล้วเราจะสร้าง ครอบครัวค่ะ สิบเหรียญ แล้วก็ เนี่ย สิ่งที่คุณและเขาต้องการนะ มันเหมือนกัน ทั้งคนทั้งคู่ต้องการแบบเนี้ย เนี่ยเขาเข้ามาแบบที่ตั้งใจแล้วว่ารอบเนี้ยมันต้อง work นี่คือ intention ของเขา นี่คือความตั้งใจจริงของเขาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่มันก็อยู่ที่คุณว่าตอนนั้นน่ะ คุณจะ happy กับชีวิตโสดแค่ไหนแล้วจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า อืม โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พูดงง